สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าตอนนี้นะจ๊ะแอดมีไทม์ไลน์ของน้องลิซ่าที่ไปเที่ยวเมื่อวันก่อนในกรุงปารีสมาฝากกันนะจ๊ะ แต่ว่าจะมีอะไรที่แบบว่า น่าสนใจกันบ้างนั้นนะแอดก็รู้สึกว่ามันมีทั้งเอ่อน่าสังเกต น่าจับสังเกต แล้วก็จริงไม่จริงเนี่ยแอดให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจกันเอาเองดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่ามีวิดีโอหลายตัวมากๆที่ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วแอดจะประติดประต่อให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปนี้ ค่อยๆดูนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งด่าอะไรแอดด้วยนะ เพราะว่าอันนี้แอดเอามาจากใน Twitter แล้วก็ Facebook อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น มาลองดูกันวิเคราะห์แล้วกันนะวิเคราะห์กันก่อน คือขอไม่ confirm ว่าจริงแต่บางอันนะชัดเจนว่าจริงแต่บางอันก็ไม่ชัดเจนนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มจากอันนี้กันก่อนเลยนะจ๊ะเมื่อน้องลิซ่าของเรานั้น มีแฟนคลับเนี่ยไปเห็นเนี่ยน้องลิซ่าของเราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้นะเธอกำลังเล่นเกมสไปเดอร์แมนที่ต้องโจมตีหุ่นยนต์แมงมุมให้ได้มากที่สุด ที่พยายามบุกเข้ามาเพื่อให้ได้คะแนนสูงๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีวิดีโอของ Disneyland Paris เนี่ยเขาโปรโมทเกมตัวนี้ออกมาอยู่แล้ว ซึ่งน่าจะเป็นเกมตัวหนึ่งที่แบบมีคนฮิตกันใน Disneyland Paris เป็นเกมแบบแอคชั่นแอคชั่นอะไรก็ว่าไป น้องลิซ่าของเราเนี่ยเตรียมตัวแอคชั่นหรือเปล่า มีการฝึกซ้อมกับเกมตัวนี้เพื่อจะไปบู๊ที่ไหนหรือเปล่า ก็อย่างที่แบบมีข่าวลือว่า The Walking Dong The Walking Dead ไงล่ะ เออ ก็เป็นไปได้ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ได้ฝึกซ้อมคิวบู๊ในนี้ไปด้วย ก็คือเป็นมุมที่น่ารักแล้วก็เตรียมตัวไม่ย่อกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ประเด็นที่ไปดิสนีย์แลนด์แอดแล้วในวิดีโอล่ะไม่เห็นมีเลย มันมีวิดีโอตัวนึงที่หลุดออกมาแล้วก็มีการถกเถียงกันค่อนข้างรุนแรงด้วยนะเพื่อนๆนะ เป็นวิดีโอจากด้านหลังที่เขาบอกว่าเนี่ยอีกคนนึงเป็นพ่อเฟเดริก อีกคนนึงเป็นน้องลิซ่าของเรา แต่ตอนแรกๆแอดก็ไม่เชื่อเพราะว่าวิดีโอปล่อยมาเมื่อคืนนึงแล้วก็มีคนมาด่าว่าข่าวปงข่าวปลอมอะไรเงี้ย เออตอนแรกเออแอดก็คงไม่อยากจะเอามาลงในคลิปเว้ยแต่พอ คลิปต่อมานี่สิเพื่อนๆมาดูกันพร้อมๆกันแล้วกันนะอะดูกันเองด้วยสายตาของตัวเองไม่ต้องเชื่อแอด ดูที่วิดีโอนะเพื่อนๆจะเห็นว่าน้องลิซ่าเนี่ยไป Crazy Horse Paris แล้วก็หมวกเนี่ยที่น้องลิซ่าใส่กับชุดกันหนาวที่น้องลิซ่าถืออยู่ เอ๊ะ มันดันเป็นสีเดียวกับวิดีโอตัวก่อนหน้านี้ แล้วส่วนสูงของน้องลิซ่ากับเฟเดริกเนี่ยก็ค่อนข้างใช่อยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้มันมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าอาจจะเป็นแค่พี่บอดี้การ์ดต่างๆ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีพี่บอดี้การ์ดตัวสูงประมาณพ่อเฟเดริกเนี่ยไปที่ร้านอาหารจีนและร้านอาหารเจินก่อนหน้านั้นใช่ไหมที่แอดเคยเอาข่าวมาทำไปแล้วนะจ๊ะก็วิดีโอหายไปแล้วนะเพื่อนๆน่าจะจำได้แหละ ซึ่งณตอนนั้นน้องลิซ่าก็ไม่ได้ไปกับพ่อเฟเดริกแต่ไปกับพี่บอดี้การ์ดต่างๆนั่นเอง ซึ่งบอดี้การ์ดเหล่านั้นก็เป็นบอดี้การ์ดของพ่อเฟเดริกของเรา ซึ่งส่งมาดูแลน้องลิซ่าโดยส่วนตัว เพราะว่าน้องลิซ่าก็ต้องเอ่อดูแลตัวเองนิดนึง เพราะเป็นซุปตาร์ระดับโลกไปไหนคนก็จำได้นะจ๊ะ เห็นปะแค่เดินแว็บหนึ่งใน Crazy Horse Paris เนี่ยก็เป็นประเด็นแล้วว่า อ้าวนี่ไงน้องลิซ่าอะไรอย่างงี้ คนจำได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอพวกแอนตรงแอนตี้ที่ต่างประเทศแล้วก็จะมาทำร้ายร่างกายก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็เป็นห่วงเวลาเดินไปไหนมาไหนคนเดียวนิดนึงเหมือนกันเนาะอ่ะแต่ก็น้องลิซ่าของเราน่าจะดูแลตัวเองดี น่าจะมีการพากงพากาดพาพี่เมเนหรือว่าพี่อลิสพี่อะไรติดตัวอยู่เสมอนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าจะถ่ายติดไม่ถ่ายติด ก็จะเป็นจังหวะที่นะน้องลิซ่าเดินไปเดินมาก็มีบ้างนั่นเองเพื่อความสบายตัวเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าตัวแอดเองเนี่ยเป็น shipper นะจ๊ะ เป็น shipper แบบว่าหนักๆมากสำหรับพ่อเฟเดริกกับน้องลิซ่าของเรา แต่ไม่ใช่ สักแต่ว่าเห็นอะไรจะหวีดไปทุกอย่างนะจ๊ะที่เขาคิดว่าจะเป็นน้องลิซ่ากับพี่เฟรดไปหมดนะเพราะว่าต้องดูให้ดีๆกันก่อนหรือเป็นภาพที่ชัดมากพอหรือแบบเออถ้าเดินมาข้างหน้าแบบว่าหันหน้ามาให้เห็นเลยว่าเนี่ยคือพ่อเฟเดริกเดินคู่กับน้องลิซ่าอย่างนี้สิค่อยหวีดแต่ถ้าเกิดหันหลังจนไม่เห็นอะไรเลยแบบเนี้ยเราก็ไม่สามารถไปฟันธงหรือคาดเดากันได้เอาเป็นว่าวิเคราะห์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะอ่ะส่วนอีกอันนึงนะจ๊ะน้องมินนี่ของเรานั้นก็มาลง ไอ จี Story น่าจะเป็นจังหวะที่เจอกันที่เกาหลีหรือไม่ก็เจอที่ประเทศไทยสักแห่งหนึ่งนะแอดก็ยังไม่ค่อยมั่นใจตรงนี้นะจ๊ะแต่ก็มีคนมาบอกว่าน้องมินนี่เนี่ยนะใช้เวลาในประเทศไทยกับครอบครัวกับญาติๆอะไรก็ว่าไป ซึ่งจังหวะนั้นแหละก็น่าจะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าน่าจะเจอกับน้องมินนี่หรือเปล่าแล้วก็ไปกงกันสักเล็กๆน้อยๆตามภาษาสาวๆที่แบบว่าบรรลุนิติภาวะแล้วก็มาเจอกันนิดนึงเออมาซดกันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพอกรบเกริบนะต้องมีคำว่ากรบเกริบนะเพื่อนๆไม่นั้นไม่ใช่แอปปอนะเพื่อนๆนะเออนี่แหละนี่ก็คือไทม์ไลน์ที่แอดเนี่ยเรียบเรียงกันมาฝากเกี่ยวกับน้องลิซ่าตลอนทัวร์รอบปารีสนั่นเองนะจ๊ะคิดว่าคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปแอดเอามาให้ดูให้เพื่อนๆวิเคราะห์ไปกับแอดนะซึ่งแอดก็ยังไม่ได้มั่นใจกับคลิปที่เดินคู่กับพ่อเฟเดริกคิดว่าน่าจะเป็นบอดี้การ์ดซะมากกว่านะแต่ถ้าเกิดใช่เนี่ยอ่ะก็ดีใจจ้า <laughs> จิ้นไปสิจ้ารออะไรแต่ดูจากสีผมเนี่ยน่าจะยากอยู่เพราะว่าพ่อเฟรดของเราสีผมน่าจะออกน้ำตาลทองทองแดงๆอะไรแบบนี้เนาะนี่เพราะว่าคนที่เดินข้างหน้าเนี่ยผมสีดำพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นก็ เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นบอดี้การ์ดมากกว่าเนาะอ่ะก็ลองคิดกันดูนะจ๊ะส่วนอีกอันนึงนะจ๊ะภาพล่าสุดของน้องลิซ่านั้นสร้างความฮอตประหลอดแตกด้วยการที่ศิลปินนักร้องระดับโลกหลายๆคนมากดไลค์นะจ๊ะก็ดูกันเลยจ้ะว่ามีใครบ้างมีซาบีน่าคาร์เพนเตอร์โรซาเรียแอนโทนีเจนทรีโดมินิกไฟค์นะครับก็คือเป็นคนที่น้องลิซ่าเคยพบเคยเจอมาทั้งหมดเลยนะก็เป็นเพื่อนๆในวงการระดับโลกของน้องลิซ่าของเราอุยตายแล้วพูดก็รู้สึกว่าชิลๆแล้วเนอะเดี๋ยวนี้หลังๆเริ่มชินแล้วส่วนอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้มาปิดท้ายด้วยพ่องูของเราสักเล็กน้อยเพราะล่าสุดเหมือนว่าจะมาจัดคอนเสิร์ตเล็กๆที่ไทยนะจ๊ะเรียกว่าอะไรดีล่ะดีเจเขามาแบบเปิดแผ่นทรงแผ่นเสียงของเขาอะไรเงี้ยเออนั่นแหละซึ่งก็มีอยู่ภาพหนึ่งนั้นที่มีแฟนคลับไปถือป้ายที่เป็นแบบว่าคัตเอาท์เล็กๆที่เป็นพ่องูกับน้องลิซ่าจังหวะที่เคยเจอกันมายาวนานกันแล้วเอามาชูในงานแล้วพอดีเจสนิคของเรานั้นก็เลือกภาพนี้เข้ามาอัพใน ไอ จี หลักเลยนะจ๊ะไม่ใช่ ไอ จี Story นะจ๊ะเออแล้วก็มีการแท็กหาน้องลิซ่าของเราเป็นความเอ็นดูลูกสาวที่แบบว่าเอ้ยอาจจะคิดถึงเนาะเร็วๆนี้ก็อาจจะได้ร่วมงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าแอดก็ยังขอยืนยันนั่งยันตีลังกายันนอนยันเหมือนเดิมว่าอยากให้น้องลิซ่าของเราออกเพลงเดี่ยวแบบคนเดียวเต็มๆก่อนสักรอบนึงนะจ๊ะให้แบบว่าจุกๆก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อย collaboration กับพี่งูหรือคนอื่นๆในวงการตามมาก็อยากเห็นเช่นกันนะจ๊ะเอออะครบกระบวนการกันแล้วนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะจุกๆฟินๆกันไปในตอนเช้าวันนี้นะจ๊ะเช้าที่ไหนสายแล้วนะ <laughs> ยังไงก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับรักษาสุขภาพทุกคนด้วยนะ